ค่ะปลูกแบบนี้ก็สวยเก๋นะคะ ใช้ฝาครอบพัดลมค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้จูนจะพาเพื่อนๆมาเอาฝาครอบพัดลมนี้นะคะ มาแต่งสวนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเราจะใช้วิธีการแต่งสวนแบบไหนนะคะ โดยเราจะใช้สับปะรดสีนะคะนีโอสีเขียวดอกชมพูนะคะ มาแต่งสวนแล้วก็มาหาสับปะรดสีในสวนกันเลยค่ะนี่ค่ะ กำลังออกดอกงามๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บเขาไป ประดับกับตกแต่งกับฝาครอบพัดลมเก่าๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะสวยขนาดไหนค่ะ เราก็เลือกหน่อ ที่เขาออกมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็ดึงออกเลยค่ะ ดึงออกจากหน่อใหญ่เขาแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือหน่อนี้ยังไม่มีดอก หน่อนี้มีดอกแล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆได้มาแล้วค่ะ ได้มาพอประมาณแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา ไปเตรียมกันเลยค่ะ ว่าเราจะแต่งเขาแบบไหนดีนะคะ เราจะใช้สับปะรดสีนะคะ เพราะว่าสับปะรดสีนะคะ ดูแลง่ายค่ะ แล้วก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ เขาอยู่ได้เลยค่ะ เราจะใช้ตาข่ายนะคะ ตาข่ายส้มนี้นะคะ แล้วก็เอา สับนะคะ มัดแบบนี้นะคะ มัดแบบนี้ค่ะ ค่ะ เราก็จะใช้ห่อแบบนี้นะคะ ให้ได้หลายๆลูกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปมัดติดกับสับปะรดสีที่เราเก็บมานะคะ ค่ะเพื่อนๆคะเมื่อเรามัดแล้วนะคะ มัดเขาติดกับก้านสับปะรดสีแบบนี้นะคะ มัดไว้นะคะ เพื่อเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้เขานะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้ท่อน้ำเลี้ยงตรงปลายดอกตรงนี้นะคะ ตรงบนดอกนี้นะคะ ค่ะแล้วก็มัดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแต่งกับ โครงลวดนะคะ โครงลวดฝาครอบพัดลมค่ะ บนกระถางแบบนี้นะคะ เราจะทำเป็นกระถาง โดยใช้ฝาครอบพัดลมเป็นกระถางนะคะ แล้วก็มีขาตั้งนะคะ แล้วเราก็จะยกไปตั้งตรงไหนก็จะสวยเลยละค่ะ เราจะใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ เอาสิ่งที่ไร้ค่านะคะ มาสร้างคุณค่าให้กับสิ่งที่ไร้ค่ากันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เราเอากระถางที่มีสับปะรดสีทรงสูงนะคะ ไว้ตรงกลางพัดลมนะคะแล้วเราก็จะเอาสับปะรดสีที่เป็นดอกสีเขียวชมพูนี้นะคะ แล้วเรามัดอันนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาวางเรียงโดยรอบนะคะ แล้วเราก็ยกขาตั้งพร้อมกับตะแกรงพัดลมตัวนี้นะคะ ไปไว้ตรงไหนก็ได้ค่ะ เขาก็จะสวยเก๋น่ารักเลยค่ะ เป็นการแต่งสวนอีกวิธีหนึ่งเลยนะคะ โดยใช้ฝาครอบพัดลมแทนกระถางนะคะ ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะเป็นยังไงกันบ้างคะเราเอาสับปะรดสีมาแต่งไว้ในตะแกรงพัดลมแบบนี้นะคะพัดลมเก่าๆแล้วหาขาตั้งนะคะขาตั้งเพื่อวางฝาครอบพัดลมนะคะแล้วเราก็แต่งด้วยสับปะรดสีล้อมรอบนะคะแล้วก็ตรงกลางเราก็จะใช้สับปะรดสีอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ซึ่งเขามีความสูงนะคะซึ่งเราเอาใส่ไว้ในกระถางแบบนี้ก็สวยแล้วล่ะค่ะ ค่ะนี่ก็สวยเก๋เลยละค่ะค่ะเพื่อนๆคะ เพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะคะเราสามารถเอาฝาครอบพัดลมเก่าๆนะคะมาทำแบบนี้ได้ค่ะ แล้วก็เอาตาข่ายของ ตะข่ายของที่เราห่อส้ม ห่อมันฝรั่งนะคะ เราอย่าทิ้งแล้วก็เอามาเก็บ แล้วก็ใส่ไว้นะคะ เพื่อเอาไว้ใส่มะพร้าวสับชุบน้ำไว้นะคะ เขาจะได้มีท่อเลี้ยงอีกหนึ่งท่อนะคะ เราทดลองปลูกมาแล้วนะคะ เราทำไว้สองกระถาง กระถางหนึ่งเราใช้อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ กระถางนี้เราใช้ ลีโอนะคะ ใบเขียวนะคะ แต่งแบบนี้ก็สวยเก๋น่ารักเลยนะคะ เขาอยู่ได้นะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ